ค่ะอ่ะต่อมาดื่มเบียร์ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยนะมันเจ็ดกิโลแคลอรี่ต่อกรัมนะมันมากกว่าน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะมันเป็นคาร์โบไฮเดรตมันยังสี่กิโลแคลอรี่ต่อกรัมเพราะฉะนั้นในเบียร์เนี่ยมันมีทั้งสองตัวนี้รวมกันเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการลดพุงให้ห่างเบียร์สักพักการดื่มเบียร์จะทำให้เกิดภาวะไขมันเกาะตับแล้วไขมันเกาะตับก็ทำให้การทำงานของตับมันลดลงใช่ไหมพวกเราอย่าลืมว่า ค่ะทุกคนวันนี้เราคุยกันในเรื่องของน้ำหนักตัวอีกแล้วนะจ๊ะมาเช็คสิบข้อดูซิว่ามันมีข้อไหนบ้างที่ทำให้เราอะพุงไม่ยุบข้อแรกกินผิดให้ดูสองเรื่องนี้เรามักจะได้ข้อมูลว่าเวลาที่เราจะลดพุงอ่ะมันจะต้องลดแป้งใช่ไหมลดน้ำตาลงดกินของทอดของมันนะถ้าให้ใส่ตัวเลขข้างหน้าอันไหนมันจะต้องมาก่อนเลขหนึ่งเลขสองมันจะต้องลดแป้งน้ำหวานเพราะว่าแป้งน้ำตาลมันจะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์อันที่สองถึงจะเป็นในเรื่องของไขมันแต่ประเด็นก็คือว่าในการที่เราจะงดไขมันเนี่ยนะให้งดของทอดให้งดเฉพาะไขมันไม่ดีต่อมาข้อสองเธอกินเยอะไปเจอของกินคือพุ่งช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพเนาะมันก็อาจจะต้องใส่วงเล็บไว้นิดนึงสำหรับแบบของชอบของเรานะหลายๆคนก็คือเอ่อมีความสุขกับการกินการกินคือรางวัลของชีวิตอย่างเงี้ยนะนั่นก็คือถ้าเรากินมากไปโดยที่ไม่ไม่สนใจเรื่องของพอชั่นสัดส่วนว่าปริมาณมันจะต้องแบบมีการจำกัดด้วยอาจจะค่อยๆปรับก็ได้ไม่ต้องหักดิบก็ได้นะต่อมาข้อที่สามสูบบุหรี่ทำให้มีสารพิษเยอะเนาะสี่ร้อยกว่าชนิดมีการอักเสบมีผลต่อในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญในร่างกายที่แบบมันน้อยลงนะแล้วก็ร่างกายเนี่ยจะต้องใช้แบบเกลือแร่วิตามินใดๆเยอะมากในการที่จะไปกำจัดพิษจากควันบุหรี่เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหลือให้กับระบบการเผาผลาญที่สมดุลพวกเรานะเราจะสังเกตว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะอ้วนแต่โดยตัวบุหรี่มันเองเนี่ยมันทำให้เกิดสารพิษในร่างกายแล้วก็ เสียสมดุลของเรื่องระบบการเผาผลาญอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสูบบุหรี่เนี่ยไม่ได้แค่ว่าอุ้ยกลัวมะเร็งอย่างเดียวให้กลัวพุงไม่ยุบก่อนแต่ว่าสูบบุหรี่นี่คืออ้วนเร็วมากนะข้อสี่ต่อความเครียดมันทำให้พุงไม่ยุบพวกเราเพราะว่าอธิบายได้จากอันนึงก็คือว่าเวลาที่เราเครียดหมายความว่าเครียดเรื้อรังมันจะทำให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยนะมันแบบพุ่งสูงขึ้นผลที่มันจะเกิดขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันสูงก็จะทำให้เราแบบเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายก็จะทำให้ไขมันมันไม่ถูกนำกลับมาใช้อ่ะข้อห้าออกกำลังกายน้อยไปหมายความว่าปกติแล้วเราเอาอยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะ ปกติเราจะต้องมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามัน extra มากไปกว่านั้นได้อีกมันก็จะยิ่งทำให้พุงยุบเร็วขึ้นอ่าต่อมานะคะ ออกกำลังกายผิดวิธีค่ะ มีพุงควรจะเน้นออกกำลังกายข้อไหน หนึ่ง sit up สอง aerobic exercise คนที่พุงไม่ยุบเพราะไปเน้น sit up ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะเป็นข้อที่ไม่ควรที่จะไปเน้นนะเธอ เธอควรที่จะทำ aerobic exercise จ็อกกิ้งก็ได้ เดินเร็วก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้ ไปเต้นแอโรบิกก็ได้ค่ะ อ่ะ ต่อมาดื่มเบียร์ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยนะ มัน เจ็ด กิโลแคลอรี่ต่อกรัมนะ มันมากกว่าน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยนะ มันเป็นคาร์โบไฮเดรต มันยัง สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม เพราะฉะนั้นในเบียร์เนี่ยมันมีทั้งสองตัวนี้รวมกัน เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการลดพุงให้ห่างเบียร์สักพัก การดื่มเบียร์จะทำให้เกิดภาวะไขมันเกาะตับ แล้วไขมันเกาะตับก็ทำให้การทำงานของตับมันลดลงใช่ไหมพวกเราอย่าลืมว่าตับเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เปลี่ยนเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างไขมัน พวกคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็การทำลายสารพิษใดๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตับมันแบบเมาเบียร์ไปกับเราอ่ะ มันก็จะไม่ฟังก์ชันแบบเต็มที่ ไขมันก็เริ่มไปอุดตันไปเกาะ มันก็จะทำให้น้ำหนักตัวขึ้น แล้วก็พุงอ่ะมันก็จะยิ่งพอกออกมา แล้วที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่ไขมันมันเกาะเขาเรียกว่า visceral fat ก็คืออยู่ในช่องท้องเธอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินเบียร์เนี่ยนะ พุงที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นพุงหมาน้อยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็จะต่างกันนะระหว่างคนที่อ้วนจากการกินขนมหวานกับอ้วนจากการดื่มเบียร์เนี่ย จะสังเกตว่าคนที่อ้วนจากการดื่มเบียร์มักจะอ้วนลงพุงเฉพาะตรงกลางนะ ข้อ แปด ดื่ม energy drink คือไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลาย หรือแบบเวลาที่เราไปออกกำลังกายแล้วหลายๆคนคิดว่าแบบจะได้แบบมีพลังในการที่จะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะ ประเด็นก็คือไม่ต้องอ่ะ เอาน้ำเปล่า ถ้าจะอยากให้แบบได้เกลือแร่ก็ใส่เกลือชมพูสักหยิบมือหนึ่งก็โอเคแล้วเธอ ทำไมถึงไม่ให้กิน energy drink แล้วคนที่กิน energy drink ทำไมพุงไม่ยุบ เพราะว่าใน energy drink มันมีน้ำตาลอยู่ สูง คือวัตถุประสงค์ของ energy drink ก็คือให้หายเพลียใช่ปะก็ต้องให้น้ำตาลมันจะได้ฉกชื่นนะคะ ข้อที่เก้า หลายคนก็จะบอกว่าแบบกินอ่ะน้ำเปล่าจืดไม่อร่อยนะ ต้องฝึกอ่ะเพราะฉะนั้นน้ำเปล่าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้แบบการไหลเวียนของเลือดดี เวลาที่เราออกกำลังกายควรดื่มน้ำเปล่าทุกๆสิบห้านาทีสุดท้ายแล้วนะ ข้อที่สิบ เธอนอนน้อยไป พุงมันก็เลยไม่ยุบอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นพุงแบบไหนโดยเฉพาะพุงแบบน้อยอ่ะนอนให้พอนอนไปให้ได้สัก เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะนอนให้สนิทนะเปิดแอร์เย็นๆเงียบๆมืดๆพบว่าการที่เรานอนพอเนี่ยมันก็จะไปทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยนะมันแบบแสดงแสนยานุภาพได้เต็มที่คอร์ติซอลฮอร์โมนมันก็จะถูกแบบจัดระเบียบนะทุกอย่างมันก็จะเข้าที่เข้าทางการนอนน้อยเนี่ยจะทำให้พุงยังอยู่กับเราแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสนะจ๊ะทุกคนตอนเวลาสองทุ่มกว่าแบบนี้กับหมอศรินแล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ